ผู้ชม ในส่วนเนื้อนะครับถือว่า เนื้อละเอียดดีนะครับสำหรับพันธุ์โกนิซี่นะครับเมล็ด ก็ค่อนข้างเล็กนะครับเนื้อเยอะนะครับสำหรับพันธุ์โกนิซี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชม มาชมผลอินทผลัม ในสายพันธุ์7สายพันธุ์นะครับวันนี้ผมก็จะเอามาแค่7สายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม ก็จะมาพาดูเนื้อในและก็เมล็ดนะครับว่า สายพันธุ์ไหนจะเต็ม เนื้อจะแน่นกว่ากันนะครับท่านผู้ชมเมล็ดจะเล็กจะใหญ่ อาจจะเป็นยังไงนะครับในแต่ละสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชม สายพันธุ์แรกนะครับ ก็จะเป็นสกลูนะครับท่านผู้ชม ก็สายพันธุ์ที่2นะครับก็ เป็นบาฮี เหลืองนะครับพอเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พันธุ์ ฮัม S1 นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็โคเนซี่นะครับ แล้วก็แอปเปิลเรดวันนะครับแล้วก็เปรมนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาพาดู สายพันธุ์เปรมนะครับท่านผู้ชมว่า เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตามด้วยแอปเปิล เรดวันนะครับ สกลูนะครับท่านผู้ชม ก็บาฮีนะครับ บาฮีเหลือง แล้วก็ฮัม S1 นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ฮัม S1 นะครับลูกก็จะใหญ่กว่าทุกสายพันธุ์นะครับ ใน7สายพันธุ์ที่ เอามา ผ่าดูวันนี้นะครับ เป็นโคเนซี่นะครับ สายพันธุ์สุดท้ายนะครับที่มาทดลองผ่าดูนะครับ มาดูสายพันธุ์แรกนะครับ เบรมครับท่านผู้ชม ก็มีเส้นใหญ่บ้างนะครับในรอบๆเมล็ดด้านในนะครับตรงกลางของ ผลอินทผลัมนะครับ เมล็ดนะครับก็ ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ก็ เหมาะสมกับ ลักษณะลูกนะครับ ความเต็มของเนื้อนะครับผมให้ประมาณ 90 ถึง 95% นะครับท่านผู้ชม มาดูสายพันธุ์ แอปเปิลเรดวันนะครับ ครับ ดูลักษณะ เนื้อหนานะครับท่านผู้ชม เมล็ดก็ สมดุลกับลูกนะครับก็ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม เนื้อฉ่ำนะครับ ความเต็มของเนื้อนะครับ เนื้อแน่น ก็ให้ประมาณ 95% นะครับดูนะครับ เกือบเต็มนะครับ 95% ท่านผู้ชม มาดู สักลูนะครับ มีเส้นใหญ่ อยู่ตรงกลางก็ ลูกนี้นะครับเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมสักลูนะครับ ความเต็มของเนื้อนะครับ ก็จะให้อยู่ประมาณ 80 ถึง 85% นะครับ ดูเมล็ดนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างใหญ่ยาวนะครับ มาดูบาฮีนะครับบาฮี ครับ บาฮีนะครับผมให้ความเต็มของเนื้อยังมีช่องว่างอยู่นะครับ ก็ให้ประมาณ 80-85% นะครับบาฮีนะครับ เส้นใหญ่ก็ ลูกนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนเมล็ดนะครับก็ไม่ใหญ่มาก สมดุลกับ ผลของอินทผลัมพันธุ์บาฮีนะครับ มาดูอัม S1 นะครับ S1 เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับท่านผู้ชม ครับ ความเต็มของเนื้อนะครับ ก็ยังมีช่องว่างอยู่นะครับผมให้ประมาณ 85% นะครับ 85 ถึง 90% นะครับท่านผู้ชม ถือว่าเนื้อเยอะนะครับ สายพันธุ์ใหม่นะครับเนื้อเยอะ ความฉ่ำ มีความฉ่ำในตัวนะครับ เมล็ดก็ไม่ใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างเล็กนะครับเมล็ด มาดูสุดท้ายนะครับ เป็นโคไนซี่นะครับท่านผู้ชม โคไนซี่ เพาะเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเนื้อเต็มดีนะครับ ผมให้ 98-99% เลยนะครับท่านผู้ชม นะครับไม่มีช่องว่างเลยนะครับ เนื้อเต็มนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็มีเส้นใหญ่บ้างเล็กน้อยนะครับ ดูนะครับมีเส้นใหญ่บ้าง เล็กน้อยเองนะครับ หรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ที่ผลนี่ก็มีเส้นใหญ่อยู่นะครับห่อหุ้มอยู่ นะครับเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ในส่วนเนื้อนะครับถือว่า เนื้อละเอียดดีนะครับสำหรับพันธุ์โคนิซี่นะครับเมล็ด ก็ค่อนข้างเล็กนะครับเนื้อเยอะนะครับสำหรับพันธุ์โคนิซี่ ท่านผู้ชมครับมาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าในแต่ละสายพันธุ์นะครับที่7สายพันธุ์นะครับที่ ผมเอามาผ่าดูด้านใน ในวันนี้นะครับ ก็มีแค่7สายพันธุ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็มีแอปเปิลเรดวันเบรมนะครับสกลู บาฮีนะครับ ฮัมเอสวันนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็พันธุ์โคนิซี่นะครับ มาดูสายพันธุ์แรกก่อนนะครับ Apple Red One นะครับมี เนื้อที่หนาพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมล็ดก็สมดุลกับ ผลนะครับท่านผู้ชมเราก็มาดู สายพันธุ์เบรมนะครับ ความหนาของเนื้อนะครับสู้ Apple Red One ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมถือว่า เนื้อ ไม่เยอะนะครับ สำหรับพันธุ์เบรมนะครับ เอาดูพันธุ์สักลูนะครับท่านผู้ชม พันธุ์สักลูนะครับ เมล็ดนะครับค่อนข้างยาวนะครับยาว เนื้อก็ไม่เยอะ รู้สึกว่าเนื้อของพันธุ์สักลูจะ น้อยกว่าทุกสายพันธุ์นะครับที่มาผ่าดูวันนี้นะครับแล้วก็บาฮีนะครับ บาฮีก็ เมล็ดอ้วนๆนะครับท่านผู้ชม เนื้อก็มีความฉ่ำนะครับถือว่า เนื้อเยอะ อีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนกันนะครับพันธุ์บาฮี แล้วก็มาดูฮัม S1 นะครับ เนื้อค่อนข้างหนามากนะครับท่านผู้ชม พันธุ์ F1 นะครับ ฮัม S1 นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ เนื้อค่อนข้างหนานะครับ เมล็ดรู้สึกว่าเล็กเล็กอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับ เนื้อนะครับ แล้วก็ ผลอินทผลัมก็ถือว่าเล็กนะครับมาดูพันธุ์ โคนิซี่นะครับอันนี้โคนิซี่นะครับ ก็เมล็ดเล็กอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมพันธุ์โคนิซี่ นะครับ เนื้อก็มีความฉ่ำนะครับดู มี ลักษณะเป็น น้ำนะครับมีความฉ่ำ เปรมนะครับท่านผู้ชมนะครับเปรมก็ถือว่าเนื้อก็มีความฉ่ำทุกสายพันธุ์นะครับที่ เอามาผ่าดูในวันนี้นะครับนี่พันธุ์ Apple Red One นะครับ ดูเนื้อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนื้อหนานะครับ มีความฉ่ำ นะครับ ก็มีพันธุ์ น่าจะเป็นพันธุ์สักลูกนะพันธุ์เดียวนะครับเนื้อ ความฉ่ำจะเป็นรองสายพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าพันธุ์สักลูกก็เป็นพันธุ์ ทานผลสุก เสียมากกว่านะครับ ถ้าผลสดนี่จะมีรสชาติติดฝาดเยอะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ Apple Red One นะครับตัวนี้ ถือว่าเนื้อหนาทีเดียวนะครับเปรม ก็เนื้อยังไม่หนาเท่าเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ S1 ก็หนาเช่นกันนะครับเนื้อมีความฉ่ำ โคซี่นะครับ ท่านผู้ชมก็ได้รับชมกันไปแล้วนะครับว่า ผมผ่าเนื้อในให้ดูนะครับ ดูเรื่องของเมล็ดแล้วก็เนื้อนะครับ ในแต่ละสายพันธุ์ในจำนวน7สายพันธุ์ที่ผมเอามาผ่าดูในวันนี้นะครับ ในแต่ละสายพันธุ์นะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเมล็ดแล้วก็เนื้อนะครับ แล้วก็เส้นใย นะครับ ในเนื้อของอินทผลัมนั้นมีความฉ่ำก็ ใกล้เคียงกันมากนะครับ โดยเฉพาะพันธุ์อัมเอสวันนะครับท่านผู้ชม เนื้อจะหนากว่า ทุกสายพันธุ์ที่ได้เอามาวันนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลูกก็ใหญ่กว่านะครับ แอปเปิลเรดวันก็ เนื้อก็มีความหนาเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีครับ